จะจับแล้วนมพ่อนมเดี๋ยวนะ เอาแล้วขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยว เลย เอาไปเอางั้นไปเลยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนทรงเชง โอ้โหทรงเชงไปนู่นละ โอ้ยยกล้อยกล้อ ยกล้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย3 2 1ไป เอ้ยออกก่อนเลยเอ้ยซับซับ
เอ้ยอะไรวะ
เอา โหยเพียบเลยว่ะมันลองทีละแมปดีกว่าทุกคนผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันซิ่งขนาดไหนนี่แบบอะไรวะเนี่ยบ้านนาซิ่งว่ะโอ้ my god เชดเชดเชดโอ้ยยกล้อด้วยเหรอวะ เดี๋ยวลองหน่อยว่าจะยกล้อได้ไหม โอ้ โหเต็มหูเลย โหแล้วทำไมมันดังขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยมีรถเยอะว่ะทุกคนดูดิ เราจะเลือกรถอะไรดีวะเฮ้ยเอาบักโน่ดีกว่าวะ มีบักโน่ว่ะ โอ้ว้าวนี่เป็นฟีโน่ตัวเก่าโอ้ my god น่าจะเป็นฟีโน่พาบูนะครับ นี่มีไล่บงไล่เบาด้วยโชคน่าจะ YSS นะฮะเฮ้ยไล่ข้างไล่ข้าง ไหนลองดิ โอ้มาว่ะหมอบว่ะ หมอบว่ะโอ้โห103 104จะจับแล้วนมพ่อนมเดี๋ยวนะ เอาแล้วขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยว เลย เอาไปเอางั้นไปเลยไปเฮ้ย เงาอุ้ยอุ้ยเจียโน่แรงว่ะ อุ้ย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 เจียโน่แรงว่ะอะไรนี่ เอาไปไหมจ้าไปไหมจ้า เอาไปเฉย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาว่ะไหนวะเนี่ยไม่รู้อ่ะแอคหน่อยแอคหน่อยโชว์โชว์อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนทรงเชง โอ้โหทรงเชงไปนู่นละ โอ้ยยกล้อยกล้อ ยกล้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีเปิดไฟเลี้ยวด้วยทุกคน เปิดไฟผ่าหมากอ๋อมันติดข้างเดียวเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ110 110 210ดิ ไปไหมไปไหมโอ้แล้ว เฮ้ยแล้วทำไมนั่งแบบนั้นวะน่ะ come on come on baby come on baby อ๋อจะเชงรถจะเชงรถเหรอแข่งเป้าแข่งเป้าน้อง แข่งเป้าน้อง เอา ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคู่เชงดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้คือทดสอบก่อนทดสอบ3 2 1ไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกช้าๆไงไม่รู้วะเฮ้ยไม่แรงว่ะไม่แรงว่ะไม่แรงอู้เปลี่ยนคันดีกว่าทุกคน125นี่125โน่อยากจับ โอ้โหโหโหอุ้ยอุ้ยแรงว่ะมาดิมาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาทันไหมน้องทันไหมน้อง เฮีย เฮีย โอ้โห โอ้โคตรแรงแล้วแบบโคตรดัง125แม่งแรงจริง มา เอาไม่มีใครเอาเลยว่ะ เฮ้ยประวานว่ะประวานว่ะแข่งเป้าน้องเชงเป้าเชงเป้า เอ้ยไม่มีใครฆ่าสักคนเลยว่ะ เอารอบไม่ตัดเอา เอาอะไรวะรอบไม่ตัดกูตัดแทนเลยแล้วกันเอาหายตัวเราเอา X Max ดีกว่า มาไปรุ่นออโต้3 2 1ไป โอ้โหออกตัวช้ามาก ไปครับมาครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลายมาว่ะทุกคน โอ้ยปลายแรงจัด โอ้ยปลายแรงจัดปลายแรงจัด โหแล้วแมปไม่โหลดเฮ้ยเอาเดี๋ยวดิ
<laughs>
มา
รถมันแรงอ่ะ
แรงเฮ้ยมีคนจะเชงด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
3 2 1ไป เอ้ยออกก่อนเลยเอ้ยซับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา3 2 1ไป เออไปก่อนเลยไปก่อนเลยต่อให้หนึ่งเสา มาก็โอ้ยซับตูดซับตูด เอ้ยแซง อู้สามเกียร์ไม่รุ่นสามเกียร์เฮ้ยแรงจัด โอ้ยกินฝุ่นกินฝุ่นไปนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอประวานแล้วนี่ ประวานแรงป่าวะ อะไรเบลๆเพิ่งมาแข่งใหม่ครับ ไหนนั่นน่ะไปไหนนั่นน่ะ3 2 1ไป เอ้ย เอ้ยเอ้ยแซงแซงครับเอ้ย ไปปลายเข้ามาว่ะ125ได้แค่นี้เหรอวะ เกียร์โดเองเลยจ้าตามทันไหมเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะทันนะ ปลายมานะปลายมานะ107เลยเหรอโอ้ยเฮ้ยแซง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  แซงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยปลายมาว่าปลายปีศาจว่ะ
EP แรก map รถซิ่ง โอ้โห ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะ
ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสักคลิปหน้าผมจะมาเล่นแบบอะไรก็เดี๋ยวติดตามไปนะจ๊ะ